สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพอสูรกลืนกินนภาตอนที่หก ฝากกด ซับสไครบ์ ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย เปิดฉากไปที่ใครไม่รู้นะครับ <laughs> เอ๋ ดูเหมือน เขาจะสนใจวิทยายุทธนั่นนะ คุณหนู พวกเราควร หยุดพูดก่อน แม้ว่าวิทยายุทธกำปั้นดาวตก จะไม่ใช่วิชาที่แข็งแกร่งมากนัก แต่มันก็เป็นวิทยายุทธระดับสูง มันต้องใช้เวลาศึกษาไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือน ถึงจะเข้าใจมันได้อย่างหมดจด นี่ก็ผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ คุณหนูกำลังรออะไรกันแน่ พระเอกก็ได้เปิดคัมภีร์มานะครับ แล้วก็ได้เห็นคนกำลัง ไล่วิชาอยู่นะครับ เขาบรรลุ วิชานี้แล้วงั้นหรือ เอ๊ะ เอ่อ ขอโทษที ข้ามัวแต่สนใจคัมภีร์นี้อยู่ ข้ารู้สึกประหม่าทันทีที่รู้ว่ามีผู้คน ดูข้าฝึกฝนวิชาอยู่ ฮิฮิ ไม่เป็นไรหรอก เขาดูฉลาดและสามารถและความสามารถของเขาก็แข็งแกร่ง ไม่เป็นรองใคร ข้าชื่อจื้อวี และเจ้าล่ะพ่อหนุ่ม ครั้งแรกเลยนะที่คุณหนูเข้าหาคนอื่นก่อนแบบนี้ เจ้าชื่อจื้อวีสินะ ส่วนข้าชื่อเต้าหลิง ดูเหมือนว่านางจะเป็นคน จะเป็นคนหนู ของ ศาลาคลังสมบัติสินะ เนื่องจากตระกูล เต้าหรือ มาจากตระกูลเต้าหรือ แต่ว่าตระกูลนี้อยู่ห่างไกลจากเมืองชิงโจวมากเลย และระดับพลังของเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น <coughs> น่าจะนามสกุลเดียวกันเฉยๆสินะ ขอขยายหน่อยนะครับ จริงสินะ เจ้าต้องการเลือดอสูร มีตัวอสูรอยู่ข้างในด้วยนะครับ โอ้ สัตว์อสูรพยัคฆ์ขาว นี่คือสัตว์อสูรโบราณที่แข็งแกร่งและเลือดของมันก็มีมูลค่าสูงมาก ทำตัวดีๆหน่อยสิ สิ่งนี้เป็นของเจ้าแล้วล่ะ ข้ารู้สึกพอใจมาก ข้าเชื่อว่ามันจะเพิ่มพลังปราณให้ข้าอย่างก้าวกระโดดแน่ๆ ข้าอยากรู้จริงๆว่าพลังกายของเจ้าอยู่ระดับไหนกัน ข้าบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าข้ายังไม่เคยไปทดสอบพลังเลยนะสิ ทำไมเธอถึงสนใจพลังกายของข้ากันนะ งั้นเจ้าอยากทดสอบพลังกายที่นี่เลยไหมล่ะ ก็ได้นะ ตอนที่เจ็ด นี่คือหินทดสอบพลังสินะ ข้าจะลองดูเลยละกัน ย่า ตึง อึ้งกันดีครับ หินทะลุเลยนะครับ สองหมื่นช่างงั้นหรือ ห้าถึงหกวันที่ผ่านมาพลังของข้าสูงขึ้นมามากทีเดียว ธรรมดาเกินไป ข้านึกว่าคนที่แข็งแกร่งแบบเจ้าน่าจะมีพลังถึง สี่หมื่นหรือห้าหมื่นช่างสิ ความสามารถของเจ้าเป็นพลังที่แข็งแกร่งอย่างมากรู้ตัวหรือเปล่า อย่าทำให้มันสูญเปล่าล่ะ พลังกายมันเพิ่มได้ง่ายๆที่ไหนกันล่ะ เดี๋ยวข้าจะนำน้ำยาจู้จีระดับสี่มาให้เจ้า มันน่าจะช่วยเจ้าได้ แม้ว่าจะเป็นน้ำยาระดับสี่มันก็ยังยากอยู่ดี ระดับสี่เหรอ เอ๊ะ เจ้าพูดอะไรออกมาน่ะ น้ำยาจูจี้ระดับสี่มันมีค่ามหาศาลเลยนะ การประมูลครั้งนี้ครั้งที่แล้ว แค่ระดับสองยังมีค่ามากถึงห้าแสนเหรียญทองเลยนะ ใช่แล้วล่ะ คุณหนู บ้าไปแล้ว ตอนนี้เจ้าเป็นเพื่อนข้าแล้ว รับมันไว้เถอะ อยู่กับข้าอยู่กับข้าไป มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันมีค่าเกินไป ข้ารับไว้ไม่ได้หรอก ไม่เป็นไร รับมันไว้เถอะ รับไป ข้าให้เจ้าจริงๆไม่ได้หวังอะไร ฮุบพระเอกไม่รับนะครับ ตกตก วุบรับทัน เกือบไปแล้ว มันไม่ง่ายแบบนี้หรอกใช่ไหม เจี้ยวหวีเจ้าต้องการอะไรกันแน่ ฉลาดไม่เบานี่ ข้าต้องการให้เจ้าบรรลุวิทยายุทธฝ่ามือสุริยันจันทราภายในสามเดือน ฝ่ามือสุริยันจันสะจันทรา คือหนึ่งในสิบสุดยอดวิทยายุทธ นี่คือวิทยายุทธที่สามารถก่อสงครามได้เลยนะ เอ๊ะ ถ้าแกตกใจเลยนะครับ แค่นี้สินะ แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้ภายในสามเดือน เจ้าต้องนำสิ่งของทั้งหมดมาคืนข้า ตกลง คุณหนู ทำไมถึงให้วิทยายุทธพ่อหนุ่มคนนั้นง่ายๆแบบนั้นล่ะ ไม่ต้องกังวลหรอกวิชาฝ่ามือสุริยันจันทราเล่มนี้ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าเขาฝึกสำเร็จพอเรา พวกเราอาจจะได้เห็นหนึ่งในสิบสุดยอดวิทยายุทธกลับมาอีกครั้งก็ได้นะ มันคุ้มที่จะเสี่ยงใช่ไหมหรือ ข้าอดใจรอไม่ไหวแล้วล่ะ ข้าหวังว่าเขาจะทำสำเร็จ ไม่เป็นไรหรอก อัจฉริยะจากตระกูลใหญ่ยังทำไม่สำเร็จเลยนะขอรับ แล้วเขายังไม่มียังไม่ ยังมีพลังแค่สองหมื่นช่างเองนะขอรับ คนที่เก่งกว่าเขายังมีอีกเยอะเลย ใจเย็นก่อน ข้าว่าเขาน่าจะทำได้ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกจริง ตอนที่แปด การขายครั้งนี้ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้ของที่คุ้มค่าแบบนี้ มันจะเพิ่มพลังให้ข้ามากเท่าไหร่กันนะ ถนนอะไรกัน โหใส่แล้ววะ มันกลายเป็นป่า ไปได้ไงเนี่ย ค่ายกลของใครกัน ค่ายกลแบบนี้เป็นของที่มีค่ามากๆ ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมากัน แกไอเด็กบ้า เจ้าเป็นใครกัน สิ่งที่แกทำไม่มีทางให้อภัยแกแน่ๆ และทำให้ข้าถูกไล่ออกจากงาน ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเองหรือ หลังจากที่หวังเซียนบอกข้าในสิ่งที่เกิดขึ้น ข้าไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นเจ้า มหาเทพแห่งการนอนหลับ <laughs> แกบังอาจมากนักที่กล้ามายุ่งกับตระกูลหวังแบบนี้ ขยะแบบเจ้าสิบชีวิตก็ไม่มีทางพอหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เยี่ยมข้ากำลังต้องการเลย <coughs> หวังหลี่เขาเป็นน้องของหวังหลิง ไอ้ขยะไร้ค่า ข้าไม่ปล่อยให้แกตายง่ายๆหรอก แกต้องทนทุกข์ทรมานเพราะสิ่งที่แกทำ เจ้าไปขายสมบัติมาสินะ เอาเงินทั้งหมดของข้า ของเจ้าให้ข้า ข้าจะปล่อยเจ้าไป จริงสิ หลังจากที่ ต้าอะต้าไห่และเฉินฟู่เห็นสมบัตินั้นท่าทางพวกเขาก็เปลี่ยนไป มันต้องเป็นสมบัติล้ำค่าแน่ๆ เสียดายจริงๆ ข้าไม่น่าไปเรียกหวังลี่มันเลย เอ๋ พี่กับน้องไม่ต่างกันเลยจริงๆ ถ้าอยากได้มากก็มาแย่งให้ได้สิ แกอยากตายมากสินะ ข้าจะสงเคราะห์ให้เอง เอาธนูของข้ามา มันง้างธนูจะยิงพระเอกนะครับ โอ้โห ร้ายแรงมากนะครับ ธนูมัน พุ่งไปหาพระเอกแล้วนะครับ เป็นบุญของเจ้าแล้วแหละ ที่จบชีวิตด้วยธนูสุดแกร่งของข้า ฝึกพระเอกหลบได้ เจ้าโง่ นั่นน่ะ โอ้โห พระเอกรับด้วยมือสบายไปเลยครับ คือลูกศรที่มีกำลังถึงหนึ่งหมื่นชั่ง มือเปล่าของเจ้าจะต้องแหลกเป็นผุยผงแน่ อะไรกัน เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ไปตาย เออหวังลี่ เจ้าคำนวณพลาดไปนะ ไปตายเถอะ ไปตายซะเถอะ พระเอกได้เขวี้ยงกลับไปใส่มันนะครับ ฝึก แรงกว่ามันยิงกับธนูอีกนะครับเชือกเข้ากลางท้องเต็มๆ เป็นไปได้ยังไงเจ้าขยะ ฆ่าหวังลี่ได้เลยงั้นหรือ เขาคือน้องของหวังหลิงเลยนะ ข้าต้องตายแน่ ฮะ